สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มา รวบรัดตัดตอน ยายทองแกงอีลอกใส่หนังวัวจ้ะพี่น้อง ใส่หนังวัวรวบรัดตัดตอนเนาะพี่น้องใส่พริก น้ำ นี่หนังวัว หนังงัวพี่น้อง ใส่น้ำยานาง อันอีหลอกยายทองกะอัน เก็บแช่ตู้เย็นไว้เนี่ย อีหลอก ต้มใส่อันนั้น ต้มใส่ใบบักขามไว้อันแช่ตู้เย็นไว้พี่น้องนี่ ก็ยายทองบ่มีกับข้าวยายทองก็เลยเอามาแกงกินเห็น อันนั้น หนังงัวก็เลยคิดว่า แกงนัวๆเนี่ย ก็ยังอยู่ในสภาพว่าแช่ช่องฟรีซไว้พี่น้อง ใส่บักพริก หน่วยน้ำ เนี่ยต้มได้สักพักหนึ่งต้มเคี่ยวให้มัน น้ำยานาง นัวๆพี่น้อง เนี่ยสดน้ำโกกๆมาเด้อผู้ใดอยากแกงอีหลอก ตั้งแต่อันนั้นพุ่นละยายทองเก็บมาก็มาต้มไว้ อันนั้น ใส่น้ำใส่อันใบบักขามอ่อน ต้มแล้วก็เอาให้มันสะเด็ดน้ำยายทองก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ ไว้ถ้ากินดนๆล่ะพี่น้องนี่คิดอยากยามใดเฮาก็เอาออกมากินเอามาแกงกิน บ่ต้องไปใส่ อันนั้นน้ำบักบ่ต้องไปใส่บักขามอีกใบบักขามอีกเอามาเฮาก็ต้มกินเลย เพราะว่าเฮาต้มไปแล้วใส่ใบบักขามเรียบร้อยแล้ว เนี่ย นัวๆพี่น้องนี่ หนังงัวก็ ใส่เข้าไปโอ้ยแซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากแกงอีหลอก เนี่ย หนังวัว หนังงัวพี่น้อง เมนูอีสานบ้านๆจ้ะพี่น้องมาเด้อไผอยาก บ่ทันสุกดอกพี่น้องน้ำบ่ทันลด เพราะว่ายายทองใส่น้ำยานางแล้วก็ใส่อันนี้ไปนำหนังงัว ใส่อันนี้ไปนำใส่กระเทียมใส่พริกใส่หยังเฮานั่นล่ะพี่น้องผู้ใดก็คือสิเคยแกงอยู่เนาะ นี่ยายทองก็รวบรัดตัดตอนเอา บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก็แกงแบบธรรมชาติอีสานบ้านๆเฮานั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ก็ เลยมา ให้เบิ่งมื้อนี้ เนี่ย หนังวัว หนังวัวพี่น้องหนังวัวนี่ หนังวัวเฮา หนังงัวนี่ยายทองก็ต้มก็แช่ล้างสะอาดสะอาดไปแล้ว ก็เอามาต้มใส่ เนี่ยเบิ่งพี่น้องนัวๆเลย เอ้ยแต่แซ่บแฮง รออีกสักครู่ เดี๋ยวก็ได้ทาน เดี๋ยวก็ได้กินจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องไผอยาก แกงอีลอกแซ่บๆนำกัน เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน ซิมเบิ่ง มันนัวบ่ก็สิได้ปรุงแล้วล่ะ น้ำมันลดแล้ว เดี๋ยวสิบ่ได้ซดน้ำ สิปรุงแล้วพี่น้อง นี่ก็ใส่ผงนัวลงไป ของปลาแดกปลาร้าอิหยังยายทองก็ใส่ไปหมดแล้วล่ะอยู่ในนี้ ปรุงพอดีล่ะ ให้มันนัวเข้ากัน ยายทองก็ใส่น้ำปลาแดก ใส่อันหอม ใส่หยังปรุงเข้าไปนำกันอยู่ในนี้ล่ะ ให้มันนัว เวลาเฮาแกงมันจะนัวพี่น้อง แต่ที่สิมาใส่ทีหลังมันก็จะบ่นัวเข้ากัน สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว ยายทองก็จะปรุงแล้ว เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เนี่ย ก็ได้ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง แกงอีลอก ผู้ใดอยากก็มาเด้อ ไผอยากแกงอีลอก แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แกงอีลอก แกงอีลอกจ้ะพี่น้อง ใส่บักพริกลูกโดดด้วย ตาแซ่บบ่พี่น้อง แกงใส่หนังวัวจ้ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากไปละจ้ะพี่น้อง